ท่านประธานที่เคารพ กระผมนายแพทย์เหวง โตจิราการ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ในฐานะที่เป็นสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับผมขออนุญาตที่จะกราบเรียนฐานข้อมูล ขั้นต้นเสียก่อนนะครับที่จะนำไปสู่ข้อสรุปว่าทำไม เราต้องรับรองร่างแก้ไข 291 ท่านประธานครับ มีประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่ง ถูกทำลายแล้วทำลายอีกนะถูกเหยียบย่ำแล้วเหยียบย่ำอีกจากคณะรัฐประหารครับผมกราบเรียนท่านประธานงี้นะครับก็คือมาตรา 113 ครับผู้ใด ใช้กำลังประทุษร้ายหรือ เพียงแค่นะครับขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อล้มล้างหรือเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญ ล้มล้างอำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารหรืออำนาจตุลาการแห่งรัฐธรรมนูญหรือให้ใช้อำนาจดังกล่าวแล้วไม่ได้หรือ แบ่งแยกราชอาณาจักรหรือยึดอำนาจปกครองในส่วนใดส่วนหนึ่งแห่งราชอาณาจักรผู้นั้นกระทำความผิดฐานเป็นกบฏครับท่านประธานครับ ปรากฏว่า คณะรัฐประหารชุดแล้วชุดเล่าที่ชนะนะครับ เขาใช้วิธีการออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมครับท่านประธาน ไอ้นี่ผิดแล้วนะฮะผมรับไม่ได้แล้วนะครับแต่คณะรัฐประหารชุดวันที่ 19 กันยา 2549 วางอำนาจบาดใหญ่และเหิมเกิมยิ่งกว่านั้นครับ ก็คือเอาเรื่องนิรโทษกรรมเนี่ยยกระดับกลายเป็นรัฐธรรมนูญครับท่านประธานผมต้องกราบเรียนท่านประธานนะครับนี่จึงเป็นที่มาว่าทำไมเราจะต้องยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้ได้ คือรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว 49 ก่อนนะครับท่านเขียนไว้นี้นี่เลยนะครับท่านไม่มียางอายเลยไม่มีความอายแก่ฟ้าแก่ดินเลยคณะรัฐประหารชุดก่อนๆนี้นะครับเขายังมีความอายต่อฟ้าต่อดินบ้าง ไม่เอาเรื่องการนิรโทษกรรมนี่ไปปรากฏไว้ในรัฐธรรมนูญแต่คณะรัฐประหารชุดนี้ฮะคณะรัฐประหารชุดนี้ฮะมาตรา 37 บรรดาการกระทำทั้งหลายซึ่งได้กระทำเนื่องในการยึดอำนาจและควบคุมอำนาจการปกครองแผ่นดินเมื่อวันที่ 19 กันยา 2549 ของหัวหน้าและคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขรวมตลอดทั้งการกระทำของบุคคลที่เกี่ยวเนื่องกับการทำดังกล่าวหรือของผู้ซึ่งได้รับมอบหมายจากหัวหน้าหรือคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือของผู้ซึ่งได้รับคำสั่งจากผู้ที่รับมอบหมายจากหัวหน้าหรือคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอันได้กระทำไปเพื่อการดังกล่าวข้างต้นนั้นการกระทำดังกล่าวมาทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นการกระทำเพื่อให้มีผลบังคับในทางนิติบัญญัติ ในทางบริหารหรือในทางตุลาการรวมทั้งการลงโทษและการกระทำอันเป็นการบริหารราชการอย่างอื่นไม่ว่ากระทำในฐานะตัวการผู้สนับสนุนผู้ใช้ให้กระทำหรือผู้ถูกใช้ให้กระทำและไม่ว่ากระทำในวันที่ดังกล่าวหรือก่อนหรือหลังวันที่กล่าวนั้นหากการกระทำนั้นผิดต่อกฎหมายให้ผู้กระทำนั้นพ้นจากความผิดโดยและความรับผิดโดยสิ้นเชิง ผมไม่เคยเห็นนะ การรัฐประหารในประเทศไทยนะครับ ที่ วางอำนาจบาดใหญ่และเหยียบย่ำ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 113 มากขนาดนี้นะครับท่านประธาน นอกจากนี้เนี่ยนะครับคณะรัฐประหารชุดดังกล่าวเนี่ยยังคิดการไกลนะท่านประธานครับจึงเป็นที่มาของรัฐธรรมนูญ 2550 ที่เราพูดกันอยู่นะครับดังนั้นผมต้องกราบเรียนท่านประธานนะครับว่าใครก็ตามที่ประกาศว่าต่อต้านรัฐประหารท่านต้องคัดค้านรัฐธรรมนูญ 2550 และท่านต้องฉีกรัฐธรรมนูญ 250 อย่างสันติวิธีโดยใช้อำนาจรัฐาธิปัตย์ของประชาชนไทยทั่วทั้งประเทศนะผมยืนยันครับต้องฉีกครับใช้อำนาจรัฐาธิปัตย์ของประชาชนทั่วประเทศเป็นผู้ฉีกครับท่านประธานครับ เพราะว่ารัฐธรรมนูญ 2550 มาจากคณะรัฐประหารโดยตรงครับท่านไปอ่านดูสิครับมาตรา 19 ถึง 32 ท่านประธานครับเมื่อกี้ผมเสียเวลาในการอ่านมาตรา 37 ไปมากพอสมควรผมจะสรุปคร่าวๆของมาตรา 19 จนถึง 32 นะครับคณะรัฐประหารเนี่ยเขาจะตั้งคนมา 2,000 คนแล้วเขาบอกว่าให้คน 2,000 คนเลือกกันเองเหลือ 200 คนแต่ในนั้นมีโผครับ 200 และคณะรัฐประหารเลือกเหลืออีก100 คนครับเขาชี้นิ้วลงไปเลยครับและให้100 คนดังกล่าวเนี่ยตั้ง 25 คนขึ้นมาร่าง 25 คนไม่พอนะคณะรัฐประหารใส่เข้าไปอีก 10 คนครับเป็น 35 คน แล้ว 35 คนดังกล่าวนี่นะครับไปเลือกหัวหน้ากันขึ้นมาเขาไม่พอใจครับ จึงเป็นที่มาของประธานร่างซึ่งชาวบ้านชาวช่องทั่วไปเขาเรียกกันนะครับผมไม่ทราบว่าเขาชื่ออะไรแต่เขาเรียกกันว่าหน้าแหลมฟันดำนะครับไม่ทราบจริงหรือเปล่า เขาไม่พอใจประธานที่35คนนั้นเลือกแต่เขาก็เลยตั้งใจจะไปเลือกคนซึ่งชาวบ้านเขาเรียกกันชื่ออะไรผมบังเอิญลืมไปเสียแล้ว นี่ไงครับจึงเป็นที่มาของรัฐธรรมนูญ50ช่วยตอบผมหน่อยสิครับว่ารัฐธรรมนูญ50เป็นประชาธิปไตยที่ตรงไหน ลำพังเฉพาะแค่มาตราเดียวนะครับของมาตรา309นี่เราก็สามารถที่จะฉีกรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้แล้วครับ ท่านประธานครับรัฐธรรมนูญจะต้องเป็นบทบัญญัติสูงสุดในการตราไว้ซึ่งในแผ่นดินนี้ว่าแผ่นดินนี้เป็นประชาธิปไตย แต่309มาตราเดียวครับท่านประธานครับบรรดาการใดๆที่ได้รับรองไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2549 ว่าเป็นการชอบด้วยกฎหมายและรัฐธรรมนูญรวมทั้งการทำที่เกี่ยวเนื่องกับกรณีดังกล่าวไม่ว่าก่อนหรือหลังไม่ว่าก่อนหรือหลังด้วยนะครับแล้วไม่มีกำหนดเริ่มต้นเมื่อไหร่และไปสิ้นสุดเมื่อไหร่นะครับให้ถือว่าการนั้นและการทำนั้นชอบด้วยรัฐธรรมนูญนี้ดังนั้นแค่มาตราเดียวนะครับท่านประธานครับก็สมควรแล้วที่จะต้องยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับนี้แล้วก็ร่างกันใหม่คราวนี้เนี่ยนะต้องกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพนะฮะพรรคเพื่อไทยนี่ใจใหญ่ครับ จริงๆพรรคเพื่อไทยเนี่ยสามารถจัดตั้งรัฐบาล300เสียงขึ้นมาแล้วด้วยความเคารพนะในการทำความเข้าใจต่อวุฒิสมาชิกผมก็เชื่อมั่นนะครับว่าจะมีพี่น้องวุฒิสมาชิกจำนวนหนึ่งเขาสนับสนุนเรานะครับดังนั้นเรามีความเป็นไปได้ที่เราจะเอา300บวกอีก30ดังนั้นการแสวงหาคะแนนเสียงสัก330เพื่อไปร่างของฉบับรัฐบาลขึ้นมาแล้วก็เอามา เรียกว่านะฮะใช้อำนาจบาตรใหญ่ใส่เข้าไปในรัฐสภานี่ผมเชื่อว่าทำได้ครับแต่พรรคเพื่อไทยไม่ทำครับรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์นายกยิ่งลักษณ์ไม่ทำครับ ใช้วิธีการเคารพ อำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทยใช้วิธีการต้องการให้ประชาชนชาวไทยทั่วทั้งประเทศมีส่วนร่างรัฐธรรมนูญจึงเป็นที่มาในการที่จะไปแก้ 291 เพื่อให้พี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศได้มีโอกาสเลือกสสรกับตัวเองโดยตรงครับ ตรงนี้เนี่ยหลักการตรงกันทั้ง6ฉบับนะครับท่านประธานเพียงแต่ว่าผมอาจจะมีข้อคิดเห็นที่แตกต่างจากทางรัฐบาลหรือทางพรรคสักนิดเดียวเท่านั้นเองก็คือว่าใจผมเนี่ย ไหนๆเราจะต้องการรัฐธรรมนูญฉบับที่เป็นประชาธิปไตยเต็มที่แล้วเนี่ยฉะไหนเลยตั้งแต่ก้าวแรกเนี่ยเราไม่ทำให้มันเป็นประชาธิปไตยเต็มสมบูรณ์ครับ ดังนั้นในความเห็นของผมเนี่ยผมเห็นด้วยกับการ แก้ 291 ผมเห็นด้วยกับของรัฐบาลนะครับแต่ผมก็อยากจะฝากไว้นะครับว่ากรรมาธิการครับหากว่าร่างแก้ไข 291 ของรัฐบาลผ่านไปแล้วท่านได้ช่วยโปรดพิจารณาได้ไหมครับว่าที่มาของสสรเนี่ยกระผมอยากจะฝากความคิดเห็นไว้นะครับว่าควรจะเอาจำนวนประชาชนทั่วทั้งประเทศนี้เป็นหลักเพื่อจะได้เคารพสิทธิประชาธิปไตยที่เท่าเทียมกันของประชาชนทุกคนครับ ไม่งั้นเราอธิบายไม่ได้นะครับท่านประธานครับว่ากรุงเทพมี10 ล้านคน แล้วทำไมเราจึงได้สสรคนเดียวครับของกรุงเทพมหานคร เมื่อเปรียบเทียบกับระนองนี่พูดถึงจำนวนประชากรนะครับเขามีแสนกว่าคนเท่านั้นเองแต่กลับได้สสร1คนเท่ากันดังนั้นเนี่ยเท่ากับเป็นการทำลายสิทธิประชาธิปไตยที่เท่าเทียมกันของระหว่างคนกรุงเทพกับระนองไปโดยสิ้นเชิงนี่ประการที่หนึ่งที่ผมเห็นแตกต่างจากทางรัฐบาลนิดหน่อย อีกเรื่องหนึ่งที่ผมเห็นแตกต่างจากทางรัฐบาลนิดหน่อยซึ่งขออนุญาตในกราบเรียนท่านประธานไว้แต่ยังไงก็ตามเนี่ยผมสนับสนุนร่างรัฐบาลนะครับเพียงแต่ให้ข้อคิดไว้ว่ากรรมาธิการที่จะมาปรับแก้เนี่ยนะครับกรุณานำมาความคิดเห็นผมไปประกอบด้วย นั่นก็คือผมต้องกราบเรียนท่านประธานนะครับว่าผม มีความเป็นห่วงประเทศไทยมากทั้งนี้เนื่องจากว่าเวลาคณะรัฐประหารชุดต่างๆเวลาเขาได้อำนาจแล้วนี่นะครับสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาฉลาดมากเลยก็คือเขาไปยึดกลุ่มสถาบันอุดมศึกษาครับ หลังจากที่ยึดกลุ่มสถาบันอุดมศึกษาแล้วเนี่ยนะเขาอัดฉีดความคิดอนุรักษ์นิยมจารีตนิยมเต็มๆเข้าไปในสถาบันการศึกษาครับถ้าหากนับเนื่องตั้งแต่ 2490 เป็นต้นมาจนถึงวันนี้นะครับ 2555 นี่ก็ประมาณเกือบ 60 ปีแล้ว 60 ปีที่สถาบันอุดมศึกษานี่ถูกยัดความคิดอนุรักษ์นิยมและจารีตนิยมผมจึงเป็นห่วงว่าเราจะไปควานหานักวิชาการที่เขามีความคิดเสรีนิยมที่มีความคิดประชาธิปไตยและยอมรับหลักนิติรัฐนิติธรรมได้หรือไม่ครับผมเกรงว่าจะไม่ได้ครับเพราะว่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยในทัศนะส่วนตัวผมนะครับและในสายตาของประชาชนทั่วทั้งประเทศมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นี่เป็นมหาวิทยาลัยที่ก้าวหน้าที่สุดครับ แต่ท่านประธานก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าอธิการบดีคนปัจจุบันขออนุญาตไม่เอ่ยนามปิดกั้นเสรีภาพทางปัญญาครับเป็นการสะท้อนออกว่าจิตวิญญาณของเขานั้นไม่รักประชาธิปไตยเลยแม้แต่น้อยกระทั่งเสรีภาพทางปัญญายังไม่อนุญาตให้มีในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แม้แต่น้อยครับเมื่อเป็นอย่างนี้เราจะไปควานหานักวิชาการที่เขามีเสรีนิยมนะครับแล้วก็มีจิตวิญญาณที่เป็นประชาธิปไตยมาจากไหน ดังนั้นเนี่ยกลับมาประเด็นเนี่ยผมสนับสนุนให้ประชาชนเลือกโดยตรง100 คนเลยครับหรืออาจจะ111 คนดังที่ท่าน ขออนุญาตเอ่ยนามอภิวันท่านได้ว่าไว้ได้เสนอไว้ต้องกราบเรียนท่านประธานนะฮะทัศนะอันนี้เนี่ยมันซ่อนเร้นด้วยทัศนะที่ไม่เชื่อมั่นประชาชนด้วย คุณดูแคลนประชาชนหรือเปล่าจึงคิดว่าถ้าให้ประชาชนเลือกโดยตรงแล้วประชาชนจะขาดแคลนซึ่งคนซึ่งมีความสามารถในการที่จะร่างรัฐธรรมนูญได้อันนี้เป็นความคิดที่เป็นอันตรายอย่างยิ่งผมเคยอภิปรายในสภาแห่งนี้แล้วนะครับว่าขอให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขอให้สมาชิกรัฐสภาทุกคนกรุณากวาดล้างความคิดดูหมิ่นดูแคลนประชาชนออกจากสมองให้สิ้นเชิงด้วยครับ และข้อต่อมานี่ท่านประธานครับผมเข้าใจครับมีความเป็นห่วงเป็นใยของสมาชิกสภาของเรานะครับว่าจะไป แตะต้องสถาบันพระมหากษัตริย์ผมต้องกราบเรียนท่านประธานนะครับว่าประชาชนไทยทุกท่านนะครับเคารพรักและจงรักภักดีครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณไปสงสัยคนอื่นนี่นะครับแสดงว่าคุณไม่เคารพคนอื่น หลักการของทุกศาสนาบอกไว้ชัดนะทันทีที่คุณไม่เคารพคนอื่นแปลว่าคุณไม่เคารพตัวคุณเองครับ หลักการศาสนาบอกไว้ชัดเลยนะฮะคุณต้องเคารพคนอื่นฮะเพื่อเป็นการสะท้อนออกว่าคุณเคารพตัวคุณเองคุณไม่เคารพคนอื่นได้ยังไง คุณไปตั้งข้อสงสัยคนอื่นเขาได้ยังไงว่าเขาไม่จงรักภักดีเนี่ยผมถามกลับแสดงว่าลึกๆคุณมีความไม่จงรักภักดีแฝงเร้นอยู่หรืออย่างไรครับ เพราะฉะนั้นท่านสมาชิกที่เคารพครับอย่าติเรือทั้งโกนตีตนก่อนไข้และช่วยกรุณาเคารพประชาชนด้วยนะครับ แล้วข้อต่อมานี่มีการพูดกันมากเหลือเกินท่านประธานครับพูด blank check blank check นี่ผมว่าพวกท่านเนี่ยนะครับ ไม่ทราบว่าพวกท่านดูแคลนดูข้ามผลงานของพวกท่านเองหรือเปล่า จริงๆเนี่ยหลายเรื่องนี่ผมไม่เห็นด้วยนะครับแต่ผมเคารพว่าเป็นผลงานอาทิเช่นเนี่ยผลงานของท่านอาจารย์ดิเรกถึงฝั่งขออนุญาตเอ่ยนามนะเป็นผลงานอันทรงคุณค่าที่ทุกคนเคารพครับ กระทั่งผลงานของสมบัติธำรงธัญวงศ์ซึ่งผมไม่เห็นด้วยเยอะเลยนะครับอันนี้ก็เป็นผลงานที่ตั้งเอาไว้แล้วครับและท่านคิดว่าสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเขาจะมองข้ามผลงาน2ชิ้นนี้หรือ และท่านคิดว่าเนี่ยสสรเขาจะมองข้ามการอภิปรายทางการเมืองที่สะสมมาใน5ปีนี้หรือผมว่าคุณดูหมิ่นดูแคลนคนมากเกินไปแล้วครับแล้วก็ตีตนไปก่อนไข้มากเกินไปครับไม่ได้แบงค์เช็คครับเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้นี่นะการที่เราเลือกสสรเพราะเราต้องการให้สสรมาร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่เป็นประชาธิปไตยที่สุดของประเทศและหากเป็นไปได้ก็คือว่าต้องป้องกันให้เกิดรัฐประหารด้วยครับ ผมมีแง่มุมทางกฎหมายของผมนะครับท่านประธาน ขออนุญาตไม่ว่านักการเมืองคนไหนหรือพรรคการเมืองคนไหนกรุณาอย่ามาใส่ร้ายป้ายสีผมว่าจะเอาความคิดของผมไปยัดเยียดใส่สสรไม่ใช่ เพราะเรามีเสรีภาพในการแลกเปลี่ยนทางวิชาการครับ ผมคิดว่าวิธีการในการที่ทำให้การรัฐประหารหมดสิ้นไปก็คือว่าในช่วงที่รัฐประหารมีอำนาจอยู่เขาออกกฎหมายอะไรของเขาออกรัฐธรรมนูญอะไรของเขาไม่เป็นไรคุณมีปืนอยู่คุณใช้ปืนคุณเนี่ยจี้ศีรษะคนบังคับให้เขายอมรับ แต่ทันทีที่ปืนคุณวางลงกับพื้นและประชาชนมีอำนาจขึ้นมาผมกราบเรียนท่านประธานประชาชนมีสิทธิ์และมีอำนาจในการที่จะยกเลิกผลพวงของกฎหมายทุกประการที่รัฐประหารทิ้งเอาไว้ให้ประชาชนครับ แล้วข้อต่อมามีคนพูดมากนะฮะเรื่องประชามติต้องกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพนะผมก็เงี่ยหูฟังและจะพยายามไม่ซ้ำประเด็นนะครับท่านประธานทราบไหมครับว่าประชามติ 250 เนี่ยเป็นประชามติที่ไม่เป็นประชาธิปไตยครับ เอาเฉพาะเรื่องเดียวนะท่านประธานครับมีการประกาศกฎอัยการศึก 47 จังหวัดใน 76 จังหวัดของประเทศไทยคิดเป็น 62% ครับ ในจังหวัดที่มีการประกาศกฎอัยการศึกนั่นก็หมายความว่าอำนาจปืนนี่เสียงปืนดังที่สุด และในความเป็นจริงเนี่ยนะฮะคมช.ในระยะนั้นนี่นะครับส่งทหารลงไปครับถ้าคมช.ต้องการโต้แย้งกับผมผมพร้อมที่จะโต้แย้งกับคุณนะครับผมมีหลักฐานครับเพราะว่าตรงข้ามคลินิกผมเนี่ยมีสลัมมีคนประมาณ 50,000 คนเขามา ร้องไห้ร่ำไห้กับผมเพราะเขาถูกดูแคลนเหยียดหยามเหยียดดูหมิ่นคือมีทหารเนี่ย3 คนพกปืน M16 ไปบอกชาวบ้านบอกเฮ้ยขออนุญาตท่านประธานใช้ภาษาชาวบ้าน มึงต้องลงมือลงรับรัฐธรรมนูญ50นะเว้ยไม่งั้นมีเรื่อง นี่คืออะไรครับท่านประธาน แล้วคุณจะบอกว่าเป็นประชามติที่เป็นประชาธิปไตยได้อย่างไรแล้วเราจะเคารพได้อย่างไร กระทั่งเราไม่ยอมรับนี่นะครับแต่ว่าความที่เราเคารพประชาธิปไตยบ้านเมืองต้องมีขื่อมีแปเราจึงเคารพรัฐธรรมนูญ250มาจนถึงวันนี้ไงเราเห็นช่องของรัฐธรรมนูญ291ในการที่จะแก้ได้เราถึงแก้ไปตามครรลองไงเราไม่ใช้อำนาจบาตรใหญ่ของเราในการที่จะยัดใส่เข้าไปในนั้นเพราะฉะนั้นที่ท่านบอกว่าประชามติมีผลเนี่ย14 ล้านคนของท่านนะมี exit poll บอกชัดครับ 30% ครับบอกว่าเขากาไปเพราะต้องการให้คมช.พ้นไปเขากาไปต้องการให้รัฐบาลสุรยุทธ์จุลนนท์พ้นไปเขากาไปต้องการให้มีการเลือกตั้งใหม่ครับ 30% ของ14 ล้านคนนั่นก็คือ4 ล้าน2 แสนคนเขาสักแต่ว่ากาไปครับ เมื่อสักแต่ว่ากาไปต้องเอา4 ล้าน2 แสนคนไปบวกกับคนที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญ 2550 ครับผมไม่ต้องการฟื้นฝอยหาตะเข็บแต่ต้องกราบเรียนประธานนะครับว่าคนที่พูดเอาแต่ได้นี่โปรดโต้แย้งผมหน่อยว่าสิ่งที่ผมพูดนี่ผิดอะไรบ้าง กลับมาประเด็นนะครับท่านประธานผมอาจจะพูดเสียงดังหน่อยแต่ว่าในใจผมเนี่ยต้องการเห็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ดีที่สุดของประเทศไทยดังนั้นต้องกราบเรียนประธานด้วยความเคารพนะฮะในวันนี้ผมขอยื่นมือแห่งมิตรไมตรีไมตรีจิตมิตรภาพไปยังสมาชิกรัฐสภาทุกคนกระทั่งคนที่มีความเห็นทางการเมืองไม่ตรงกับผมแล้วผมอยากจะยื่นไมตรีจิตมิตรภาพด้วยมืออันนี้นะไปยังประชาชนไทยทั่วทั้งประเทศเราช่วยกันได้ไหมครับเราช่วยกันร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่ดีที่สุดของประชาชนเท่าที่มีอยู่ในประเทศไทยจนถึงวันนี้นะครับขอบคุณครับท่านประธานครับ